มาพี่น้ามา
สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาดูครับหลังจากการ ช่วยกันดำนาเสร็จแล้ว
แล้วตั้งน้ำแกงมันตีมันตีเลยตักกินคุกเป้
นะครับ เป็นเวลาเที่ยงพอดีนะครับ
เอาหน้าหน้า
ตอนนี้เจ้าของบ้านก็
เอาคุกเป้เลยมา
ตกร่องอะไรกัน
เลี้ยงดู
อย่าเจ้าตา
เจ้าเออ
นายังไม่เล่นเลยเลย
ปูเสือนะครับ ด้วยการ
น้องหน้ามาเลยบ้างหน้า
มาดิแล้วไต
เลี้ยงข้าว
ตาหน้า
โอ้
เลี้ยงกระดุมจีน
มันลาแล้วเลย
ไอ้วันหน้า
นี่แน่นอนหน้านี่
นี่เดี๋ยวน้อยไปจ้ะ
ครับ
มันนี่
กระดุมจีนน้ำยานะครับวัน
วันไหนเออ
เออ
นี้มี
มันนี่ลูกมึงว่านิ่งเป็นหลับไปอยากเป็นเด็ก
มีผัก
มามาพี่นามา
หลายอย่างนะครับ แกง เขียวหวาน
เดี๋ยวนังตุ้มหม้อแกงเลย
มาเก่งก้อยดิ
อันนี้แขกที่มาร่วม
แต่ปีปิด
อ่านวันนี้นะครับ
นู่นนู่นนู่นจะคุยจะคุย
แค่ยาเยอะนะแค่เออ
มาพี่นามานั่งตรงนี้ ไม่ตู้ไอ้เราไปช่วยอะไรก็แต่นัง
ครับคน
แต่ปีปิดไม่เอามาเลย
ที่กินเสร็จแล้วก็
นวดน่ะนมอะไรจะจับ
นั่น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 
เดินทางกลับไปแล้ว
คนนั้น
นังนี่เออ
บางส่วน
เดี๋ยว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 หนังไม่ใช่
นะครับ
นั่งก่อน
นี่ต้นดูคนดำนาให้เขาหนัง
อ่ะทางนั้นตึกกันนานนี่
มานั่งมานั่ง คนดำนาให้เขาหนัง
ก็เลี้ยง
ว่าหน้านั้นตึกกันเลย
แบบ
หน้ากับหน้า
บุฟ บุฟเฟ่ครับเลี้ยงแบบบุฟเฟ่นะ
ไปแล้ว
ไม่ปลาแดงหมดนู้น
ครับ
อย่าคุยเพื่อน
ล้างหัว
อะไรคิดแต่
ตาลุยวัดนี่มาด้า
เอ๊ะแม่ไม่รู้ว่าไปดูจัดเหว
เดินโดดเริ่มเลย
ไม่ไม่
แล้วก็เรียกติ๊กน้ำแข็งมาเร็ว
เดี๋ยวสั่นเลยก็ได้ ยิบกันเนาะ
นี่ล้างกับฉันเลยเลยเลยล้างมือมาเลยนะ
เอา เอาเอาน้ำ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 
ไม่ล้างก็ไม่ต้องบอกยิบไปเลยดิ ต้นรอยพันนี้อันนี้
น้ำมันลอยเลยได้
น้ำล้างมือ
มานี่เริ่มมาตักน้ำแกงกันตักเองตักเตะก้อยนี่
มาไม่ไม่ตัก
ตามบาย
ตักตามใบเลย
เอาแต่ใส่หมวกคืน
เอาเอาวันหน้า
ฮะ
ตักตามใบเลย
เอาตักสบาย
แกตักได้กี่ทีบอกก็เล่แกแกตั้งโจรพี่นาง
คนที่กินได้อะไรก็กินไปเลยใคร
ไม่เจาะมาทั้งอันดิ
เอาเอาน้ำ
เหยียดแก้วไม่ได้แล้วแกนี่ต้องเหยียดเจาะแล้วดิ
นั่นน่ะแกป่ะมันแกลังโป้ย เดี๋ยวต้องกา
เรียบอีกเออ
เดี๋ยวต้องกาโว้ก็ยันก็ไม่ใช่ปลื้ม น้ำมังได้
เออโอเคแล้ว
วันนี้ถ้า
ก็เล่ก็ว่าไม่จะปัญหาร้อยที่เพื่อน
รับประทานนะครับ
โอ้เดี๋ยวถ้าหนุ่มอ้วนเล่นน้องหน้าคน
กระดุมจีนกันเสร็จแล้ว
ไม่ไม่อย่างเลยกูจออะไรกูจะโดน
ต่างคนก็ต่างย้ายกัน
ไม่อย่างเลย เอาไปเล่นมา
กลับ ที่พำนักพักพิงของตัวเองนะครับ
น้ำก็เจ็บได้
เอาอีกก้อนอะไรปิ้งได้วะเล่นได้
อ่าอ่า
เอา
มาช่วยแล้ว
ปิดแล้วปิดแล้วน้ำมาจ้า
สำหรับคลิปนี้
น้ำนี่ถ้าเจอ
น้ำมัน
สวัสดีครับพี่น้อง
มันมันจะกลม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 